นี่ครับดูจากแก๊ปตรงนี้ครับ
วันนี้ได้ขึ้นมาข้างบนเพื่อทำการสำรวจ ดูความเสียหายที่อยู่บน
แก๊ปด้านบนเนี่ยนะครับ ตรงปลายกระเบื้อง
ซีลิ่งของ
อย่างน้อยเนี่ยต้องมี 50 มิล
พระอุโบสถด้านนอก
overhang เพื่อที่เวลาฝนตกปั๊บเนี่ยมันสาดออกด้านนอก
จะเห็นว่าสภาพรู้สึกจะเป็นสภาพที่
แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นด้านบนเนี่ยก็คือ ปลายกระเบื้องเนี่ย tight มากกับ soffit
เสียหายไปเยอะ
พอ tight เสร็จปั๊บเนี่ยน้ำถูกดูดเข้า
น้ำมันดูดเข้า
เดี๋ยวที่อื่นบ้าง
ด้วยทิศทางของลมด้วยทางของฝนด้วย
ดูดเข้าไปข้างในน่ะ
ใช่ครับ capillary action ด้านหลังเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูลุงกมลก็เห็นแล้วเปลี่ยนเป็นชิ้น
คือความหมายเนี่ยมันต้องอันนี้กว่าใช่ไหมมันต้องเลยออกมาอีกใช่ไหม
ต้องเลย50มิลเป็นอย่างต่ำครับ
อืม
overhang ถ้าเกิดท่านอาจารย์ดูจากด้านล่างเราดูจากมุมข้างบนนะครับข้างบนมี overhang ที่ไหนแล้วครับ
เป็นไปได้ไหมว่าเขาพยายามที่จะทำไม่ให้มันตกลงมาตรงนี้
พูดถึงว่า
โอ้โหแต่มันกรอบมา
ตรงชายกระเบื้องนะครับ
กรอบแล้วกรอบ
ตรงชายกระเบื้อง
กรอบหมดแล้วโอ้
เดี๋ยวไปถ่ายด้านอื่นบ้าง
มันแตกหมดแล้วเนี่ย
ครับ
ต้องทำใหม่หมด อันนี้ก็คือสภาพสีซึ่ง มีการกร่อนมีการผุ นะฮะ ต้องมีการทาใหม่แล้วก็ มีการทำขึ้นมาใหม่ นี่คือบรรยากาศจากด้านบนซึ่งนานๆเราจะได้ขึ้นมาข้างบน ก็ถ่ายบรรยากาศเก็บไว้นิดนึงนี่คือสภาพรางน้ำซึ่ง
ท่านพระอาจารย์ครับ
เนื่องจากไม่มีการขึ้นมาทำการ
ไอ้ตัวนี้ไม่
ทำความสะอาด
ด้านนี้ไม่เท่าไหร่
ก็มีอะไร
ด้านนี้ไม่
หมักหมมอยู่เต็ม
มันแย่ยังไง
นะ
ผมขออนุญาต
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู
อธิบายตรงจุดปัญหาให้ท่านอาจารย์ฟังนะครับ
ว่าไป
ตะกั่วเนี่ย เราถูกลักไก่ นะฮะใช้โค้ด3ซึ่งมันบางแล้วก็เห็นรอยแตกนี่ไหมครับ
อืม อืม
อันเนี้ยรอยพวกนี้คือ expansion and contraction เวลาร้อนเนี่ยตะกั่วก็ขยายตัวเวลาเย็นก็หดตัวนะครับ แล้วที่สำคัญเนี่ยทุก 1.5 เมตรเนี่ย นะฮะ 1.5 เมตรของตะกั่วเนี่ย จะต้องมี expansion joint หรือไม่ก็ overlap ซึ่งตัวนี้เขาใช้วิธีเชื่อมต่อเลย
อืม
พอเชื่อมต่อเสร็จหมายความว่าตะกั่วเนี่ย access ของชิ้นเนี่ยไม่ต่ำกว่า 3-4 เมตร แล้วเป็นตะกั่วที่ชิ้นที่บางที่สุดด้วย
อืม
มันก็ไม่เหลือครับ ครับ เพราะว่าทาง Organization เนี่ยกำหนดว่าขั้นต่ำคือโค้ด5ซึ่งหนา2มิลกว่า ท่านอาจารย์ดูความหนาของตะกั่วเนี่ยครับ เนี่ยครับ
อืม คือความหมายคือว่าถ้าเราเปลี่ยนเราจะต้องเปลี่ยนให้มันเป็นโค้ด5
โค้ด5ขึ้นไปถึงโค้ด8
อืม
นะครับเพราะว่าหลายครั้งที่ผู้รับเหมารับงานเสร็จแล้วก็ shortcut แบบนี้
อืม
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่เชื่อก็คือ workmanship นะฮะ workmanship ในการทำงานเนี่ยรายละเอียดแต่ละจุดที่ลงไปสำคัญทั้งสิ้นเดี๋ยวผมจะพาเดินดูด้านหลังด้านข้าง
อืม
ให้ดู defect ว่าคืออะไร นะฮะพอทำเสร็จแล้วก็
ไอ้ปัญหาน้ำซึมน้ำรั่วก็เกิดจากตรงนี้ใช่ป่ะ
อันนี้แหละ
หนึ่งคือบล็อก gutter สองคือ
บล็อก มันบล็อก
ตะกั่วแตก นะฮะแผ่นตะกั่วแตก
เรามาเขี่ยตรงนี้
มีลูกบอลด้วย
นี่เนี่ยไอ้ที่มันกั้นอย่างนี้
อันนี้คือที่เราใส่ไว้อยู่แล้วใช่ไหม
ก็ใส่ไว้ก่อนแล้วตั้งแต่นี้
ใส่ไว้กัน
กันเนี่ยน้ำมันจะไหลลงมานี่แล้วไปนู่น
แล้วเราจะแก้ปัญหานี้ยังไง
จุดไหนครับท่านอาจารย์ครับ
ในอนาคตนี่
ต้อง ลุงกมลครับผมขออนุญาตให้เอานั้นเนี่ยลงเก็บไว้ในร่องหรือไม่ก็เอาลงมาข้างล่างพร้อมเรานะครับ
เดี๋ยว
อันนี้คืออะไรเนี่ย
นกทำรัง
นกขี้นก รังนก
ในเชิงของทรงไทยที่ผมทำการศึกษา research มาเนี่ย จะเป็นความอ่อนช้อยที่มีน้ำหนักอยู่ในตัวเพื่อที่จะดูเหมือนกับว่ารับคาน นะฮะแต่เผอิญว่าคันทวยเนี่ยถูกติดหลังจาก มางานไม้เสร็จหมดแล้วแล้วความยากของเราเนี่ยคือเราต้องเข้าไปถึงเขาในขณะที่ทุกอย่างต้องถูกเก็บเอาไว้ นะครับ การป้องกันก็ต้องทำตีกล่องปิดเพราะว่าการดึงไม้ดึงอะไรเนี่ยไปโดนอะไรหักขึ้นมาก็เป็นเรื่องอีกครับ รายละเอียดเยอะฮะอาจารย์อย่างสิ่งเหล่านี้กำแพงเนี่ย ถ้าเราซ่อมเหมือนเดิม บางจุดด้านหลังก็ hollow นะฮะ คืออะไรครับ fixing เขาเจาะอะไรกัน
นี่คือตรง ซีลิ่งด้านใต้ ตรงบริเวณด้านหน้า
นะแต่ด้านหลังยัง
ถ้าหันหน้าออกไปทางบริเวณกุฏิจะอยู่ทางด้านซ้ายมือจะเห็นว่าซีลิ่งเหล่านี้ไม้ตรงนี้มีอาการผุนะเวลาเราจับเนี่ยจะแตกแล้วก็สามารถเอานิ้วเขี่ยเข้าไปได้
ไม่เยอะ
นะ นี่คือสภาพของการ ชำรุดทรุดโทรมซึ่ง เราพยายามที่จะ หาแนวทางในการซ่อมแซมกลับมาให้อยู่ในสภาพที่ดี อันนี้ก็ อยู่ในอาการที่ผุ นะในการที่ผุ อันนี้แค่ด้านเดียวยังมีอีกเยอะแยะเลย
เปลี่ยนหมดนะครับ
ซึ่งเราจะพยายาม
เปลี่ยนหมดหรือเปลี่ยน
ตามดูแล้วก็เพื่อที่จะ
แต่ตรงเนี้ยไม่เท่าไหร่นะ
เพราะว่าเหตุผลก็คือ
เอาปัญหา นะ
แต่ตรงเนี้ยไม่เป็นไรเลย
ก็บางจุดที่ท่านอาจารย์เห็นว่าไม่เป็นไรนะครับ
เขา รู้สึกเขาจะเจาะไว้ยังไงเนาะเขาจะเจาะไว้ยังไง
เดี๋ยวท่านอาจารย์ดูด้านหลังแค่เอานิ้วจิ้มกันทะลุแล้วครับ คือบางทีดูด้วยตาเปล่ามันไม่มีอะไร
มันเปื่อยใช่ไหมมันเปื่อยหรือว่าเขาใช้วัสดุที่ไม่ค่อยคงทนหรือไง
ก็เปิดไปตามสภาพ
softwood ครับ
ซอฟต์วูดนะ
สภาพอากาศแล้วการดูแล maintenance การทาสีต่างๆ
บอกแล้วว่างานนี้ไม่หมูฮะ
ครับ ก็เดี๋ยวผมจะต้องดีลกับ Council บอกแล้วว่าผมทางวัดเนี่ยต้อง
สภาพอีก
notify ไปด้วยเพราะว่างานเกิน 25%
บริเวณข้างหลังพระอุโบสถก็ เป็นไม้ซึ่งเขา
ที่ผม
รองไว้ตอนนี้สภาพ
แต่ว่า ครับ
ก็ผุพังเปื่อยนะฮะ
มีแต่ละข้างมันมีสิทธิ์
เปื่อยจนสามารถเอานิ้วเข้าไปแกะได้อะไรได้ อย่างที่ท่านทั้งหลายได้เห็นอยู่ตรงนี้
ถ้าส่วนอยู่ข้างนอก
เป็น
ตรงนี้ยังพอมี
บอกได้คำเดียวว่าเป็นโจทย์ใหญ่
ที่ทำคือ
นะฮะเป็นโจทย์ใหญ่ที่อาจจะต้อง มีการบูรณะซ่อมแซมครั้งใหญ่
ก่อ โดยการที่
ซึ่งเราคงไม่สามารถที่จะปล่อย
ใส่เศษ
ทิ้งเอาไว้ได้เนื่องจากว่าถ้าปล่อยทิ้งไว้ก็ยิ่งจะ เพิ่มปัญหาให้เราอีกเยอะแยะเลย
แล้ว
อันนี้ก็พยายามที่จะส่งข่าวมาให้ญาติโยมได้ทราบว่า
แต่ปัญหา ก็คือถ้ามัน
การบูรณะซ่อมแซมของเรามีแนวทางยังไง อันนี้คือขั้นของการสำรวจตรวจสอบ
ถ้าแนวผนัง
ข้อมูลเพื่อ
ใน
ความถูกต้องและความแม่นยำ จะเห็นว่าบริเวณด้านหลังนี้ก็คือบริเวณที่เราขึ้นมา
ตาม
แล้วก็นี่ก็คือ